พาพี่น้องไปดูกิจกรรมททท.กันสักนิดพี่น้องเขาส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในภูมิภาคครับใต้เที่ยวใต้กิจกรรมคาราวานท่องเที่ยวตอกย้ำกระบี่เที่ยวได้ทั้งปีแล้วก็สวยทุกฤดูกาลครับนางสาววาจนันศิลปะวรวิวัฒน์กับผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่ครับนำคณะคาราวานรถยนต์ท่องเที่ยวเดินทางจากจังหวัดสงขลาสู่จังหวัดกระบี่กว่า90คนพี่น้องภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในภูมิภาคใต้เที่ยวใต้โดยรวมกับค่ายรถยนต์อีซูซุหาดใหญ่และก็สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเลยพี่น้องชูเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับโดยกิจกรรมนี้ครับมีการคืนความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติโดยการปล่อยผึ้งสู่ป่ากิจกรรม DIY ทำสบู่น้ำผึ้งที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านในนังครับหลังจากนั้นนี่กับพาคณะไปเสริมความเป็นสิริมงคลเส้นทางสายมูเสริมพลังบุญนุ่นพลังใจที่วัดเข้าวัวซิ่งวัดสวยท่ามกลางเขาที่มีโบสถ์สีทองงดงามพี่น้องและก็มีภูเขาหินปูนเขี้ยวกระจีเป็นชะลังนี่ครับร่มรื่นครับจัดว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวท่ามกลางธรรมชาตินี่ครับวัดนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่กันด้วยนะครับต่อจากนั้นนี่พี่น้องมาปลายพญาทั้งที่กับพาไปกินทุเรียนบ้านทะเลหอยเข้มข้นหวานละมุนมาทั้งที่นี่ต้องได้กินต้องได้ลองครับทุเรียนชั้นดีการันตีโดย GI ครับที่บ้านทะเลหอยอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่ครับเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีสภาพอากาศและก็แหล่งน้ำที่มีธาตุอาหารหลักที่สำคัญครับรวมไปถึงทุเรียนที่นี่นี่พี่น้องเขาไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกครับส่งผลในผลผลิตมีคุณภาพมีลักษณะโดดเด่นจากทุเรียนที่อื่นพี่น้องการันตีว่าอร่อยครับ นอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัมผัสมหัศจรรย์ธารน้ำที่สระมรกตและก็ส่งท้ายด้วยการแช่น้ำพุร้อนเข้มธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นี่ครับเป็นการตอกย้ำว่ากระบี่ของเรานี่ครับเที่ยวได้ทั้งปีสวยทุกฤดูกาลครับเชื่อได้ว่าในช่วง3วันที่คณะเดินทางมาท่องเที่ยวและก็รวมทำกิจกรรมที่จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้จะได้รับความสุขความสนุกสนานประสบการณ์ดีๆเดินทางกลับไปด้วยพลังแห่งความสุขครับพร้อมกับบอกต่อประสบการณ์ดีๆชวนครอบครัวให้เลือกจังหวัดกระบี่ของเราครับเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมในการเดินทางมาท่องเที่ยวในโอกาสต่อไปและพี่น้อง